สวัสดีจ้า วันนี้ยายจิตจะพามาทำปลาร้าบอง กำลังคั่วหอมกับกระเทียมเด้อค่ะเด้อ คั่วไปจนกว่าเราพอใจแล้วก็จะไปตำ ทุกอย่างหอม ทุกอย่างสุก ปลาร้าก็สุก หอมก็สุกทุกอย่างเลย จะมาคั่ว ต่อไปก็จะเอาไปปรุง หลังจากเราลงคลิปไปเราสับปลาร้าไว้ ทีนี้เราก็จะมาปรุง เครื่องหอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ปรุงรสชาติ ด้วยความต้องการไขมันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักแนวใดก็เอาแนวนั้น นี่แหละค่ะ ที่นี่ จ้าพริกนี่คั่วแล้วเหลือแต่ตำใบมะกรูด ข่ากับตะไคร้เนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาลงไปคั่วแต่ละอย่าง อันนี้คือปลาร้าสับไว้เมื่อวาน เดี๋ยวมาติดตามต่อไปด้วยค่ะมาใส่อย่างกับข้าวผัดเด็ด
แน่ แล้วเราก็มาต่อด้วยคั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูด
จ้า
คั่วเพื่อให้หอม ให้มันกลมกล่อมและอร่อย กลมกล่อมและอร่อย
ช่องยายจิตทำเองกินเองจ้าสวัสดีจ้า นี่มาแล้ว สวัสดีจ้า ช่องยายจิตด้วยค่ะเด้อ สมจิตเวิร์ทำเองกินเองจ้า ต่อด้วยคั่วข่ากับตะไคร้ด้วยค่ะ ให้แอดมินถือกล้องให้ด้วยค่ะเด้อ พูดเลยแอดมิน
เอาค่ะคั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูด เพื่อให้มันหอมและรสชาติของปลาร้าสับทรงเครื่อง
ปลาร้าก็หมักเอง
กลมกล่อมอร่อย ปลาร้าก็ทำเองหมักเอง ด้วยปลาของที่เมืองหนาว
เป็น
ที่สวีเดนค่ะ ที่เมืองเยินเชอปิง หอมมากเลยค่ะ อยากให้กลิ่นส่งออกทางหน้าจอทีวีเลยค่ะ
มาต่อด้วยยายกิจสับปลาร้าเพิ่มวันเนี้ยสับไว้แล้วเมื่อวานกลัวไม่พอด้วยค่ะเด้อ
สับเพิ่มค่ะ เพราะว่า
จ้า
คน
พนักงานเยอะ
เข้าคิวเยอะค่ะ คนเข้าคิวรอ
จ้ะ รอปลาร้าสับ
ชิม รอกินเยอะค่ะ สับไว้เมื่อวานแล้ว วันนี้สับเพิ่มอีกค่ะ ปลาร้าทำเอง
จ้า
ทำเองทุกขั้นตอน
จ้าปลาร้าข้าวคั่ว
คั่ว ให้สุกให้หอม
นี่ค่ะ
ปลาร้าทรงเครื่องค่ะ
นี่สับไปเมื่อวานนี่ค่ะ แต่วันนี้ก็จะมาทรงเครื่อง นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมคลิปต่อไป นี่จ้าวันตำเสร็จตำเครื่องเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาผัดเครื่องด้วยค่ะเด้ออ้าวแอดมินถือกล้องให้หน่อย จ้า ตรงเนี้ย จัว นี้เราก็จะมาผัดใส่น้ำมันนิดนึงผัดเครื่องนี่แหละค่ะผัดธรรมดาเรานี่แหละเนาะค่ะเนาะ อันนี้แพนมา อันนี้คือปลาร้าเฮาคั่วสุกแล้วเนาะค่ะ สับแล้วก็มาคั่วปลาร้าที่เราสับแล้วล่ะทีนี้ก็จะมาคั่ว ผัดเครื่องคั่วให้มันหอม เผ็ดตายไม่เอาเรื่องด้วยค่ะแต่มันบ่ทันเผ็ดดอกเขาใส่พริกหน่อยอยู่ แต่ว่าตำให้มันเผ็ดเขาเครื่องซื่อเนาะ
จมไปพอ
ยังก็เขาเอิ่นลามกบนะยาย เนาะ เอิ่นลามกบ นี่ เด้อค่ะเด้อ คั่วแล้วแล้วเราก็สิเอาไปยั่วใส่กันไปตำผู้ใดอยากได้ ปลาร้าดิบเราก็เอาตัวนี้ล่ะไปตำเลยค่ะ ใส่ง่ายๆน้ำมันเราชอบเยอะเราก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อย ตามที่เราต้องการด้วยค่ะเด้อเดี๋ยว มาติดตามตอนบัดมันแล้วเนาะค่ะเนาะ จะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้ออ้าวทีนี้มา ปรุงเครื่องแล้วค่ะ ผัดแล้วเอามาตำแล้วเด้อค่ะเนี่ยทีนี้มายั่วแล้วนี่ เครื่องยั่วบ่ถนัดยันในลงยั่วข้างล่างอยู่ งานนี้ต้องได้ยั่วข้างล่าง3 2 3คนมาซอย
มีตากล้องด้วยนะคะ
เบิ่งขออนุญาตบาดข้ามลงมานี่เลยค่ะ น่ะ เดี๋ยวย่างยั่วเอง
จะทายคนโป่งโพ่งเลยล่ะ
มา
หายายหน่อย
เลยค่ะนี่
ปลาร้าเงินล้าน
โคกกว่างไว้ได้
ยำ เย็นเข้าปากก้นตำ
นี่แหละผู้อยู่เบื้องหลังปลาร้า ทรงเครื่องเงินล้าน
ปลาร้า ปลาร้าในไทยวะ
ปลาร้าทรงเครื่อง ปลาร้าทรงเครื่อง
เครื่อง ฮะ อันใด
ปลาร้าทรงเครื่องเงินล้าน
พอแล้วพอแล้วอ่ะ นี่อันนี้ปลาร้าสดแต่ว่าคั่วเครื่อง ผัดเครื่องสุกแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ เนี่ย ปลาร้ายายจิตเด้อทำปลาร้าเองบองเองกินเองอร่อยดี ทำเองกินเองนี่ เห็นว่าเยอะๆนี่ไม่ทันพอใดเด้อเนี่ย คนนั้นตักคนนี้ตักก็หมดแล้วนี่
อันนี้แบบดิบเหรอ
ปลาร้าดิบแต่เครื่องปรุงสุก จ้าไม่เป็นไรค่ะ ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะนี่มาดูได้เลยค่ะเด้อนี่เห็นไหม ยั่วๆเลยค่ะ
ตากล้องตากล้องน้ำลาย
สำหรับคลิปนี้จ้ะสำหรับคลิปนี้ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวยายจะมาอัพให้ดูใหม่ คลิปต่อๆไปจ้าสวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้ะ